ค่ะอาการของเจ้าทองดำหลังจากได้รับอาหารผสมกับยานะคะ เวลาผ่านไปสิบกว่านาที อาการก็จะเริ่มเห็นชัด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณครูมาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ กับสิ่งนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสวิงนะคะ แต่ไม่ได้จับปลานะคะ เอาไว้สำหรับจับสุนัขค่ะ วันนี้คุณครูก็ไปที่สถานีปศุสัตว์นะคะ ของอำเภออู่ทองนะคะ เพื่อไปปรึกษาค่ะ ว่าจะทำอย่างไรดีกับเจ้าทองดำของคุณครูเขาเป็นเพศเมียค่ะ แล้วอายุของเขาเนี่ยก็ใกล้ที่จะมีลูกแล้วนะคะ คุณครูก็เลยได้รับคำแนะนำมา โดยเจ้าหน้าที่ก็ให้ยามาค่ะ เป็นยาสลบนะคะ ซึ่งจะเอามาผสมอาหาร อาหารนั้นก็เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ใส่แค่หนึ่งข้าวหนึ่งทัพพี แล้วก็ผสมกับปลากระป๋องครึ่งกระป๋อง ไม่ต้องให้เยอะนะคะ ให้เขาอดอาหารก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาทาน ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ได้ยาของเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ แล้วคุณครูก็เอามาผสมอาหารนะคะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
เพื่อจะให้เจ้าดำนั้นทานค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีข้าวนะคะ ผสมอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ว่าเจ้าทองดำนั้นทานอาหารที่คุณครูจัดให้หรือไม่นะคะ เพราะเขาจะเป็นอะไรที่แบบขนาดครูเลี้ยงมานะคะ เขาก็ยังไม่ให้คุณครูเข้าใกล้ ครูก็เลยต้องอาศัยอย่างนี้แหละค่ะ โดยเนี่ย แต่ตอนนี้นี่อุปกรณ์เหล่านี้ก็เตรียมมาพร้อมแล้วนะคะ นี่ นี่ เมื่อเขาสลบคุณครูก็จะใส่ตะกร้าเอาไปที่สถานีเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไปไปดูก่อนนะคะว่าเจ้าทองดำทานอาหารของครูแล้วจะมีอาการอย่างไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาหิวโซเลยนะคะ เขาเห็นอาหารครูนี่เขาก็ทานแบบคงไม่ได้คิดนะคะว่ามียาผสมอยู่นะคะสรุปนะคะ ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จค่ะ คุณครูก็เฝ้าพยายามนะคะ ค่ะ ครั้งแรกก็ไม่สำเร็จไปแล้วหนึ่งครั้ง คุณหมอก็ให้ยามาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าทองดำเขาฉลาดค่ะ คุณหมอเตือนมาแล้วนะคะว่า ครั้งแรกถ้าไม่สำเร็จ ก็คงไม่สำเร็จหรอกค่ะ เพราะว่าหมาเขาจะมีความไวนะคะ เกี่ยวกับการได้รับกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้น ก็คงจะต้องล้มเหลว ภารกิจนี้ล้มเหลวค่ะ ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูเข้าไปก่อนแล้วค่ะว่าจะทำอย่างไรได้นะคะ ก็เลี้ยงมาแล้วนี่เพื่อนๆคะคุณครูก็คงจะต้องขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ในการพาเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรม ให้ยาสลบ กับเจ้าทองดำเพื่อจะนำไปทำหมันนั้น ไม่สำเร็จค่ะ ก็ จะต้องเอาตาข่ายนี้ไปคืนกับ เจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ